15 ปีที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพรากบ้าน เฮาคนไตย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเนอ ไตดำเฮานา 15 ปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดาย ผู้เจ้าเซินลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปีที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง หมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตาได้สร้างสาบ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้ ค่ำมาน้ำตาไตไหล ยามเมื่อจากไกล ผู้เจ้าเซินลา อพยพหลบหนี ไปลี้มา ไตดำทั่วหน้างำหา จุมื้อจุวัน 15 ปีที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพรากบ้าน เฮาคนไต ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเนอ ไตดำเฮานา 15 ปี ไตดำเฮาเสียดายเด เมืองเฮาเพ แสนเสียดาย ผู้เจ้าเซินลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปี ที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง หมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากกาย ไตเสียดายเด้ เฮาคนไต ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเนอ ไตดำเฮานา 15 ปี ไตดำเฮาเสียดายเด เมืองเฮาเพ แสนเสียดาย ผู้เจ้าเซินลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปี ที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง หมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากกาย ไตเสียดายเด้ ค่ำมา น้ำตาไตไหล ยามเมื่อจากไกล ผู้เจ้าเซิญลา อพยพหลบหนีไปลี้มา ไตดำทั่วหน้างำหา จุมื้อจุวัน 15 ปี ที่ไตเฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพาบ้าน เฮาคนไต ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเน้อ ไตดำเฮานา 15 ปี ไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดาย ผู้เจ้าเซิญลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปี ที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง หมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย นุ่งแกงตา ได้สร้างสาบ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้
บ่ค่อยฮู้ประวัติความเป็นมานะ แต่ภายหลังก็มาได้ฮู้ว่า 15 ปีที่ไตเฮาห่างแดนดินเนี่ย นี่หมายความว่าจั่งใดเนาะ ก็หมายความว่าครบรอบ 15 ปีนะ ของการพลัดบ้านพลัดเมืองของคนไทดำนะ ซึ่งได้อพยพโยกย้ายออกจากเมืองแถงนะ ด้วยเหตุผลของสงคราม ซึ่งผู้ใดศึกษาประวัติศาสตร์ก็สิฮู้ดีว่าสงครามที่ในปี 1954 เนาะ เมืองแถงได้ถูกเวียดนามเหนือเข้าโจมตี ฝรั่งเศสยอมแพ้เนาะ คนไทดำก็ได้อพยพโยกย้ายออกจากเมืองแถงจำนวนหลาย จนมาฮอดปี 1969 เนาะ 1969 จาก 1954 นะ ก็เป็นเวลา 15 ปีพอดีของการผลัดบ้านผลัดเมือง จั่งเกิดเพลงไทดำรำพันนี่ขึ้นมา บัดนี้แต่เก่าแต่ก่อนเนาะ เฮาก็ยังฮู้กันอยู่ว่าผู้ที่นำเพลงไทดำรำพันมาร้องจนมีชื่อเสียงก็คือ ก.วิเศษนั่นเองเนาะ ก.วิเศษนี่นำเพลงนี้มาร้องแล้วก็ดังอยู่ทางฝั่งลาว แล้วก็มาดังข้ามมาอยู่ทางฝั่งไทยอีกเนาะ ซึ่งเป็นเพลงที่ดังในยุคโบราณ แล้วก็ดังเรื่อยมา จนว่าเป็นเพลงยอดฮิตตลอดกาลก็ว่าได้ ตามประวัติเฮาก็เคยฮู้อยู่ว่าผู้ที่แต่งเพลงไทดำรำพันนี่ก็คือร้อยโทสนอง อุ่นวงศ์นะ ซึ่งสังกัดวงดนตรีลาภอากาศวังเวียงนะ ว่ากันว่าเพิ่นแต่งเพลงนี้ขึ้นจากที่ว่าไปเยี่ยมยามหมู่บ้านไทดำ แล้วเห็นประเพณีไทดำ แล้วก็ได้แต่งขึ้นนะ แต่มีพ่อลุงหนึ่งเนาะ เพิ่นเมสเสจมาหาข้าพเจ้าว่า ความจริงแล้วเพลงไทดำรำพัน สนอง อุ่นวงศ์บ่ได้เป็นคนแต่งนะ แต่ว่าเพิ่นนี่ล่ะเป็นผู้แต่ง เพิ่นชื่อว่าลาก บากกำ ปัจจุบันนี้อยู่สหรัฐอเมริกา